เฮ้ยพวกนายเนี่ยกดติดตามให้เราบ้างสิคนดูช่องเราเนี่ยยังไม่กดติดตามถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะกดเป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยละกันนะพวกแกกดไลค์ด้วยนะ Robux หมดอย่างนั้นน่ะเหรออยากได้ก็ไปเติมเอาสิไปเติมเอาเลยฉันเอาทุกอย่างไปไว้ที่ Lawa Bux หมดแล้วร้าน Lawa Bux มีบริการเติม Robux rate ที่ถูกมากๆแล้วก็ยังมีบริการกด game pass rate ห้าบริการเติม วี ไอ พี Server ขั้นต่ำเพียงแค่ยี่สิบบาทรวมไปถึงจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits บอกเลยว่าช่วงนี้คุ้มจัดๆอย่าลืมไปใช้บริการลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับทีมโจโจ้นั่นเองนะครับทุกคนก็จริงๆเนี่ยมีน้องๆขอกันมาเยอะมากนะครับว่าเอ้ยพี่ครับขอให้ทำ Anime Adventure เยอะๆหน่อยครับพี่แต่ว่าจริงๆพี่ก็อยากทำนะครับทุกคนแต่ว่าปัญหานั่นก็คือตัวละครของ Anime Adventure มันยังไม่เยอะไงทุกคนเรายังไม่สามารถที่จะเอามาปนเปกันเออเป็นทีมนู่นเป็นนี่ทีมนั่นได้สักเท่าไหร่นะครับทุกคนเราก็เลยยังไม่ค่อยได้ทำนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับทีมโจโจ้แล้วนะครับซึ่งผมก็ปั้นยังไม่สุดนะทุกคนแต่คิดว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พร้อมที่ทุกคนอยากจะดูแล้วแหละนะครับทุกคนเพราะว่ายังไงซะโจโจ้แม่งก็ไม่อัปเดตมาอยู่ดีนะครับเราก็มาทำโจโจ้วีแรกกันก่อนเลยละกันนะครับใน Anime Adventure นะแล้วก็ตัวละครตัวแรกนะครับที่เราเอามานะครับนั่นก็คือโจรูโน่นั่นเองนะครับทุกคนตัวละครตัวนี้เนี่ยผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็น damage หลักของทีมนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าทีมนี้เนี่ยมีแต่ Legendary นะครับทุกคนแล้วก็โจรูโน่เนี่ยวางได้ห้าตัวเลยนะครับทุกคนตีแรงพอสมควรนะครับเออก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว mythic หนึ่งเดียวของโจโจ้และเป็นตัว mythic ที่กากากา ใน Anime Adventure แล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือเดเวโลนั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่มีใครกากเกินนี้แล้วนะครับตัว mythic ตัวไหนที่กากกว่านี้ช่วยหามาให้ผมดูหน่อยนะครับผมว่าไม่มีแล้วแหละตัวนี้คือกากสุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์สูงสุดแล้วในทีมโจโจ้นะแมป Anime Adventure นะครับนั่นก็คือ จิโอ นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ ดิโอ ตอนนี้เนี่ยผมก็เอาร่าง shiny มาเลยนะครับทุกคนซึ่ง ดิโอ ก็เรียกได้ว่าได้เป็นกำลังหลักของเราแน่นอนนะครับเพราะว่าตีหนึ่งทีมันก็ stun มอนหนึ่งทีนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมตัว epic สุดโหดนะครับใน patch ที่หนึ่งนะตอนนี้ก็ patch สี่แล้วแต่ว่าอัปเดตที่หนึ่งเนี่ยมีคนเอามาใช้เยอะมากนะทุกคนนั่นก็คือโจทาโร่นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น shiny ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าร่างไม่ shiny เนี่ยก็จะเป็นร่างสีดำนะครับทุกคนซึ่งอันนี้ก็ถือว่า เท่พอสมควรนะครับแล้วก็มี skill นั่นก็คือ skill หยุดเวลานะครับอารมณ์คล้ายๆกับดิโอใน All Star เลยทุกคนสามารถแบบขายสแปมได้นะครับทุกคนอันนี้ก็ถือว่าโหดพอสมควรนะครับในระดับ epic นะถือเป็น epic ที่ใช้ได้เลย แล้วก็ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับผมเชื่อว่ายังเป็น meta ในการเอ่อหาตังตอนลง story อยู่นะครับนั่นก็คือ Space w a s g o n นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเหมาะกับการเอาไปลง สิบห้า wave มากนะครับเพราะว่ามันสามารถขายได้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ราคาถูกนะอัพเงินได้ไวทุกวันนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับแล้วก็หาง่ายด้วยตัวสารพัดประโยชน์จริงนะครับในส่วนของสปีดวากอนนะโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนในส่วนของทีมโจโจ้ของเรานะครับส่วนทุกคนคิดว่าจะไปได้กี่ wave เนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับซึ่งส่วนผมคิดว่าน่าจะไปได้สักแบบเจ็ดสิบหกอะไรประมาณนี้เจ็ดสิบป่ะเออเอาสักเจ็ดสิบละกันนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะไปด่านนาเมกกันนะครับทุกคนทีมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกากนะครับถ้าเราเอาไปด่านโหดๆเนี่ยมันไม่ไหวแน่นอนนะครับเราต้องเอาไปนาเมกนะฮะทุกคนแล้วก็ส่วนใครนะครับที่เพชรหมดอยากจะมีเพชรเอาไว้สุ่มกาชานะครับพี่บอกเลยว่าร้าน Bew Pakorn นะครับมีบริการรับ AFK นะครับผมห้าสิบบาทเนี่ยได้สิบสองชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าฝากมาสองร้อยบาทเนี่ยนะครับก็จะได้แถมสิบสองชั่วโมงเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรคุ้มลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับทักมาได้เลยแอดมินรอตอบอยู่นะฮะแล้วก็เอาเป็นว่าเราไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับทุกคนไปกัน yes sir โอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตังค์แค่หกร้อยเราจะวางสปีดสวาสกอนก่อนเลยละกันนะครับทุกคนนี่วางลงไปเพื่อเอาตังค์เริ่มต้นนะครับ skill แรกของสปีดวากอนก็ยังไม่มีอะไรครับยืนบนพื้นคืออารมณ์แบบเพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับใช้หัวคิดเงินนะครับเอามือมาชี้ที่หัวแล้วก็ได้ตังค์แค่นั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวแรกที่เราจะวางเราวาง ดิโอก่อนเลยเพื่อจัดการมอนนะครับเพราะว่า ดิโอเนี่ยเป็นตัวสารพัดประโยชน์ที่รับมือมอนต้นเกมได้ดีมากนะครับทุกคนแล้วก็เราก็มาวางบูรูมากันเลยละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออัพบูมาก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะเฮ้ยทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับตามมันเหลือๆนะครับผมก็จะอัพสปีดวากอนเลยละกันเดี๋ยวเรามาดูวิวัฒนาการเอาเอาเดี๋ยวอัพก่อนตังมาแล้วก็อัพก่อนดีครับวิวัฒนาการของสปีดวากอนนะครับขั้นที่สองนะครับก็เริ่มที่จะมีโรงงานเล็กๆเป็นของตัวเองแล้วนะดีแล้วก็สลักหลังด้วยชื่อของสปีดวากอนนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้แล้วก็โอ้โหอัพต่อเลยแล้วกันนี่ครับโรงงานก็ใหญ่ขึ้นนะครับโรงงานของสปีดวากอนนี่โหโลโก้ชัดเจนนะตอนนี้นี่แล้วก็สปีดวากอนก็จะยืนอยู่บนโรงงานนะครับทุกคนเป็น ซี อี โอ นะฮะตังก็ยังไม่มาในการอัพบูมาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็มาดูที่ดิโอกันบ้างนะครับตอนนี้ดิโอก็ใช้ stand นะครับนี่ในการโจมตีบอลนะครับเรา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 ประมาณนี้มันพูดปะวะมันไม่พูด <laughs> โอ้โหร่างนี้ผมบอกเลยนะว่าโคตรสวยเลยครับทุกคนเฮ้ยพูดอยู่พูดอยู่โอเคตังมาแล้วก็มาอัพบูมาครับผม ตอนนี้อัพบูว่าให้ตันก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งครับทุกคนโอเคแล้วทุกคนผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยตังเราก็เหลือเยอะอยู่นะผมก็จะเอาดิโอนะครับมาวางไว้ข้างหน้าให้มันแบบตีมอนไวๆนะครับเคลียร์มอนไวๆเลยจะได้ skip wave ไวๆนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเดียวแม่งเอาไม่อยู่อะทุกคนเราเอามาเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับผมให้มันช่วยกันจะได้เคลียร์มอนไวๆอันนี้ไหวแน่นอนนะครับแล้วก็อัพบูมาเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากนี้เราก็มาดูวิวัฒนาการของสปีดวาสกอนกันบ้างนะครับผมหลังจากที่มีโรงงานประมาณนี้แล้วก็อัพขึ้นไปนะครับโอ้โหมีตึกสำนักงานใหญ่มากแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ย้ายโลโก้สปีดวากอนมาไว้ที่ข้างหน้านะครับทุกคนโอ้โหสร้างว่าปีหนึ่งเก้าห้าสองโอเคโคตรเท่นะครับผมแล้วก็ตังมาแล้วก็อัพสปีดวากอนขึ้นไปเลยเดี๋ยวเราอัพสปีดวากอนให้ครบหมดเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวหาตังไงเดี๋ยวเราค่อยไปอัพตัวอื่นนะครับผมตังต้องมาก่อนนะทุกคนตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับผมอ่ะจัดไปโอเคเรียบร้อยนะครับวางสปีดวากอนเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาดูตัว damage กันบ้างนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ตัวแรกเลยนั่นก็คือ ดิโอนะครับ ดิโอก็ skill แรกก็คือใช้สตรง stand นะครับประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้เลยดูใกล้ๆกันหน่อยละกันนะครับทุกคนนี่ปล่อย stand ออกมาโจมตีประมาณนี้โคตรเท่นะครับแล้วก็ปึ๊บออกมาก่อนเดี๋ยวตัวต่อไปเรามาดูที่เอ่อโจรูโน่กันก่อนนะครับทุกคนนี่โจรูโน่ผมก็จะมาวางไว้ข้างหน้าเหรอข้างตรงนี้เลยละกันจะได้ดูไวๆนะครับโหในส่วนของโจรูโน่เนี่ย stand ค่อนข้างที่จะเท่นะทุกคนเพราะว่า stand ลอยขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็มีปล่อยพลังออกมาด้วยนะไม่รู้ว่าปล่อยพลังอะไรยังไงผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเท่นะครับแค่นั้นเลยนี่โอ้โหดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราอัพโจรูโน่ขึ้นไปดู skill กันก่อนเลยละกันตัวแรกเลยนะครับนี่อัพขึ้นมาปุ๊บ skill ขั้นสุดท้ายโกโหก็ stand กลายเป็นต้นไม้นะครับทุกคนนี่ปุ๊บขึ้นมาโหเชื่อโคตรเท่ว่ะเป็นทีมที่แบบ skill effect เท่มากๆนะครับทุกคนนี่ลอยขึ้นไปแล้วก็เป็นต้นไม้นะครับตอนนี้เช็ดเคเช็ดโคกเช็ดลู่โอ้โหนี่เอาเรื่องจัดนะครับผมแล้วก็ damage ของโจลูโน่ตอนเนี้ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ตีไวมาก สี่จุดห้า วิแต่ว่าวงค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็เหมาะอยู่กับด่านนาเม็กนะฮะไม่แย่เท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวเราขายก่อนแล้วกันแล้วก็มาดู skill ของเอ่อโจทาโร่เออโจทาโร่ก็เหมือนกันนะครับทุกคนส่วนโจโจ้ส่วนมากเนี่ยก็คือใช้ stand ออกไปโจมตีนะไม่ค่อยใช้ตัวเองเข้าไปโจมตีเท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะมี skill ใหม่อ่ามี skill ขึ้นมาครับ skill time stop นั่นเองนั่นก็คือ skill หยุดเวลานะครับทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกกันว่ามันเป็นตัวหยุดเวลาที่ดีมากๆเลยก่อนที่แชงจะมานะแต่ตอนนี้ก็คือเป็นแชงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันหน่อยละกันนะครับว่าตอนที่เราหยุดเวลาเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงครับทุกคน one two three กดเลยป้าบเข้าให้อือหือ โคตรเท่ครับรู้สึกว่าคือสีเนี่ยเปลี่ยนไปทั้ง map เลยหรือเปล่าวะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไปยืนไกลๆสี map มันจะเปลี่ยนไหมวะอ่ะเดี๋ยวผมลองไปยืนไกลๆดูดิทุกคน แล้วก็ลองกดอยู่เวลาฟึบ อ๋อมันเปลี่ยนแค่ตรงนั้นนะครับผมถ้าเราอยู่ไกลๆก็คือเราจะมองไม่เห็นนะครับอ๋อประมาณนี้ในส่วนของโจทาโร่นะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวต่อไปเราก็อัพเป็นดิโอเลยไหมไม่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 ผมว่าเอาเป็นเดวโลก่อนดีกว่าไอตัว mythic ที่กากที่สุดในเกมนะครับ skill แรกของมันก็เนี่ยแหละทุกคนเป็นการใช้ stand นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆเป็นการใช้ stand เข้าไปโจมตีนี่เลยนะครับทุกคนก็ปกติแล้วก็ตีเดี่ยวด้วยนะข้อที่มันกากที่ผมไม่ชอบมันก็คือมันตีเดี่ยวนี่แหละทุกคนโคตรกากเลยอัพดิโอขึ้นมาหน่อยแล้วกันนิดนึงเพราะว่ามอนมันหลุดตอนนี้อ่าแล้วก็อัพขึ้นมานะครับจนกว่าจะ skill จะเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปยังไงขอดูชัดๆหน่อยสิโชว์ชัดๆหน่อยดิอ่ะเดวโลปึ้มเข้าไปเหมือน stand แบบเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแล้วก็แรงอ่ะทุกคนแต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับโอเคแล้วก็อัพขึ้นไปจนมี skill ใหม่นะครับผมมี skill กดด้วยนะครับตัวนี้เป็น skill หยุดเวลาเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะหยุดเวลาได้นานกว่าอยู่นะแต่ว่าหยุดนานก็เท่านั้นแหละทุกคนคือกากอยู่ดีเดี๋ยวเรามาดูตอนกด skill แล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับ one two three กดเลยป้าบ นี่ฮะ คือตอนกด skill ของเดวโลแม่งโคตรเท่นะครับทุกคนแม่งอยู่ในจักรวาลเลยอ่ะตอนเนี้ย ทุกอย่างคือหยุดนิ่งศูนย์รวมจักรวาลนะครับแล้วก็จบแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยนะครับหยุดเวลาแป๊บเดียวแล้วแบบรีโคตรนานนะครับแล้วก็ถามว่าเราเอามาเนี่ยเราวางเพิ่มนะสมมติผมวางเพิ่มอ่ะผมวางเพิ่มปุ๊บผมกดซ้ำเนี่ยไม่ได้ด้วยนะแม่งใช้หลอดเดียวกันนะไอ้เหี้ยอย่างทาถูทาถูอย่างยาหม่องใช้หลอดเดียวกันเนี่ยดูดิหลอดเอฟเฟกต์เดียวกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็กดไม่ได้นะครับคือโคตรกากอ่ะเอาจริงคือใช้โจทาโร่ดีกว่าเอาง่ายๆเลยนะครับถ้าจะเอามาหยุดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า damage แม่งก็ตีเดี่ยวอยู่แล้วไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้โคตรกากทำมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรวะโอเคแล้วตัวต่อไปนะครับเราก็จะมาวางเป็นดิโอกันเลยแล้วกันนะครับโอ้ยดิทำไมดิโอผมวางตรงนี้ก่อนแล้วกันตั้งเราเหลือๆนะครับตอนนี้คือผมวางยังไงก็ได้อ่ะผมจะอัพดิโอแบบนี้นะครับทุกคนเพื่อให้ดิโอเนี่ยหยุดเวลาทุกซอกทุกมุมนะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวที่วางข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมาวางข้างหลังจุดที่ดีที่สุดของดิโอหลังจากนี้เราก็จะอัพตัวให้ครบเลยละกันนะครับทุกคนแล้วก็ตัวที่ควรจะมาก่อนเลยผมว่าน่าจะเป็นโจลูโน่นะเนี่ยโจลูโน่ต้องมาก่อนเลยเพราะว่าโจลูโน่เนี่ยมัน damage หลักนะครับนี่ตีพันเก้านะครับแล้วก็ทำ damage ทุกๆ สี่จุดห้า วิดิโอเนี่ยตีแรงก็จริงนะแต่มันทำ damage ทุกๆ สิบสาม วิเลยทุกคนคือค่อนข้างนานครับแล้วก็โจลูโน่เนี่ยวงก็ไม่ได้ใหญ่หรอก <laughs> โอเคครับเราก็วางโจรูโน่ลงไปก่อนเลยแล้วกันจังหวะนี้นะครับจัดการมอนข้างหน้านะแล้วก็เราพยายามกระจายกระจายกันนะครับทุกคนวางให้มันได้ คุ้มๆนะครับห้าตัวนี่ประมาณนี้เลยอ้าวตังหมดครับทุกคนเดี๋ยวเก็บตังแป๊บค่อยว่ากันโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ วางโจรูโน่น่าจะครบแล้วนะครบห้าตัวแล้วนะครับทุกคนตอนนี้อ่ะเรียบร้อยแล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะวางนั่นก็คือโจทาโร่นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็โจทาโร่เราก็ต้องหาจุดดีๆให้มันหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราจะเอาไว้หยุดเวลาเฮ้ยแต่โจทาโร่วงค่อนข้างใหญ่ว่ะเดี๋ยวเราเอามาฝั่งนี้เลยแล้วกันนี่ครับทุกคนนี่ได้กี่ตัววะตัวนี้น่าจะได้สี่ตัวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยววางลงไปก่อนแล้วกันค่อยว่ากันนี่ประมาณนี้อ่ะครบแล้วเอาวางได้สามตัวอีกกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับทีมโจโจ้ของเราเหลือใครบ้างวะเนี่ยดิโอก็วางแล้วดิโอวางแล้วโจรูโน่วางแล้วโจทาโร่วางแล้วแล้วก็เหลือแค่เออไออะไรนะเดวัลโลโอ้โหชื่อแม่งชื่อค่อนข้างสลับกันบ่อยนะทีมนี้นะครับผมอ่ะเดวาโลก็วางได้สี่ตัวนะทุกคนถามว่าสี่ตัวมีประโยชน์ไหมก็ผมว่าน่าจะไม่นะโอเคครับอ่ะเราก็วางไว้สักแถวนี้เลยละกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมอัพไปเรื่อยๆแล้วกันจนตันทุกตัวนะครับแล้วเราก็ skip ไปช่วงที่มันตึงมือเลยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ยังรับมือกันได้อยู่ชิวๆนะครับเพราะว่านี่แหละ damage หลักก็คือน่าจะเป็นโจลูโดนะครับทุกคนเออโอเคเรา skip กันไปเลยครับทุกคนไปกันเย่เฮ้ยแต่ว่าก่อนไปนะครับทุกคนขอคุยกันสักหน่อยละกันผมรู้สึกว่าทีมนี้เนี่ยทั้งแบบ Anime Adventure นะครับแล้วก็ทั้งทีมโจโจ้เนี่ยคือเขาทำรูปแบบตัวละครมาโคตรสวยนะผมบอกเลยว่าถูกใจผมมากเลยผมรู้สึกว่าเขาทำมาดีมากๆนะครับการปั้นตัวละครของเขาคือแบบโอ้โหโคตรสวยงามอ่ะแต่ละตัวนะครับแล้วคือทีมโจโจ้มันมี stand ด้วยไงมันก็เลยดูแบบหลากสีนะครับโคตรเท่เลยนะผมชอบมากๆถ้าเอาแบบทีมอื่นมายืนข้างๆกันเนี่ยผมเชื่อว่าทีมเนี้ยน่าจะเท่ที่สุดนะครับทุกคนโอเคละครับทุกคนตอนนี้นะครับที่ wave ยี่สิบเจ็ดนะครับเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดนะครับบอลก็เริ่มที่จะตึงแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอลมันเกินพวกเรามาแล้วนะครับเกินที่ที่เราวางไว้มาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะรู้สึกว่า skill ของแต่ละคนเนี่ยมันทับกันว่ะเนี่ยผมกดโจทาโร่เห็นปะทุกคนไอ้พวกนี้ก็ยังเดินเฉยเลยครับทุกคนเพราะว่ามันโดนดิโอ stun มาแล้วนะครับทุกคนผมคิดว่าแบบนั้นนะมันก็เลยแบบเออทับกันนะครับเดี๋ยวผมลองกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นปะคือมันทับกันครับทุกคนมันเอาไม่อยู่นะครับทุกคนตอนนี้ที่ wave ห้าสิบแปดเนี่ยมอนเริ่มที่จะวิ่งไปนะครับผมวิ่งไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเออผมอาจจะต้องเอาดิโอนะหรือเอาโจทาโร่ดีวะเอาโจทาโร่ไปสแปมหยุดเวลาดีกว่าเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าหยุดได้วะแล้วทำไมครั้งนี้มันหยุดได้วะเนี่ยทุกคนผมก็ค่อนข้างที่จะงงนะแล้วก็เดวาโร่ผมกดไปเมื่อกี้นะครับเสียงไมค์มันหายผมเลยมาอัดใหม่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองกดเดวาโร่นะครับตัวต่อไปเนี่ยตอนนี้ก็คือมอนมันยังโดนดิโอหยุดเวลาอยู่นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักนะครับเราก็จะขายทุกตัวเลยนะครับแล้วก็อาจจะย้ายจุดยุทธศาสตร์มาข้างหลังนะครับทุกคนเออเพื่อจัดการบอลนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไงซะบอลมันก็หลุดไปแล้วนะครับเราทำอะไรไม่ได้เราก็อาจจะมาดักข้างหน้าเอานะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอเเดวาโลนะครับผม skill คืนกลับมาก่อนละกันนี่นะครับคืนกลับมาแล้วเราก็กดเลยละกันทับไหมเฮ้ยหยุดได้ว่ะโอเคแต่ว่ามีบางตัวที่มันวิ่งได้อันนั้นมันคืออะไรวะเนี่ยโอ้โหดูเสียงเอฟเฟกต์ไม่โคตรโคตรดังอ่ะตอนเนี้ยโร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 เลยครับผมแล้วก็ตอนนี้เราอาจจะต้องขายโจรูโน่ว่ะตัว damage หนึ่งเดียวของเรานะครับเอาไว้ข้างหลังก่อนเลยละกันหรือเปล่านะหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาดิโอละกันนะครับผมก่อนอื่นเลยเราย้ายดิโอมาข้างหลังก่อนนะครับทุกคนตอนนี้อ่ะนี่ครับจะได้มา stun ข้างหลังนะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราต้องย้ายว่ะเราต้องย้ายทุกตัวเลยนะครับสมรภูมิรบของเราย้ายมาเพื่อจัดการตัวที่อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวกดหยุดเวลาไปครั้งหนึ่งนี่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเป็นโจรูโน่นะครับผมนี่มาวางไว้ตรงนี้เลยน่าจะคุ้มอยู่นะห้าตัวเฮ้ยแต่ว่าดิโอมึงหยุดเวลาหน่อยดิเพื่อนโอ้โหโจทาโร่โจทาโร่หยุดไม่ได้หยุดเวลาตรงนี้ก่อนแล้วก็โจทาโร่มามาข้างหลังก่อนลงมายื้อไว้ครับทุกคนยื้อไว้เท่าที่เราจะยื้อได้นะครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาวางโจรูโน่เฮ้ยโจรูโน่ใช่ป่าวะใช่โจรูโน่ปะโอเคแล้วก็ขายดิโอดิโออยู่ไหนหมดวะเนี่ยขายก่อนตอนนี้ทุกคนแล้วก็เราต้องเอาดิโอมาไว้ข้างหลังนะฮะโอ้โหตัวนี้มันมาไงวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราต้องรีบ up ครับทุกคนรีบ up ขึ้นมาจัดการโอเคครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหข้างหน้าอาจจะไม่ไหวแล้วเนี่ยรีบหยุดเวลาครับสแปมหยุดเวลาเลยด่วนปึ๊บ นี่ครับหยุดเวลาแล้วแล้วก็โอ้โหตอนนี้ผมว่าน่าจะทำได้แค่การหยุดเวลานะเนี่ยข้างหลังก็น่าจะโอเคอยู่โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาสแปมหยุดเวลากันครับทุกคนซึ่งอาจจะช่วยได้นิดหน่อยหรือเปล่านะช่วยได้ปะนะโอ้โหตัวตันเฉยตัวตันเฉยอะพี่ทำอะไรไม่ทันเลยครับตอนนี้ทุกคนคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับตอนนี้เราก็อ่ะเว็บโอ้โหเดวาโลต้องมาแล้วว่ะขอตัว damage จัดๆนะครับอย่างเดวาโลลงมาสักหนึ่งตัวนี่แล้วก็กดโอ้โหหยุดเวลาไม่ได้ด้วยเอ้ยผมไม่ค่อยได้ซ้อมเลยว่ะทีมนี้ โคตรมั่วมั่วจัดมั่วจัดหยุดเวลาต่อป้าบเขาให้อ้าวหยุดไม่ได้ครับคือบางทีมันต้องการ cooldown อ่ะทุกคนมันต้องการ cooldown สักแป๊บหนึ่งนะครับนี่ไงเออโอเค มาจุดยุทธศาสตร์เรามาอยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้ เดวาโลโอ้โหเดวาโลกูตันจะไปเอากลับมาตอนนี้ก็แบบไม่ทันแล้วมั้งอ่ะหยุดเวลาไว้ทุกคนตอนนี้เราทำได้แค่ยื้อเวลานะครับ wave หกสิบเอ็ดแล้วทุกคน ก็ถือว่ามาได้ไกลอยู่นะทีมโจโจ้ที่แบบมีแต่ legend กับ epic อะทุกคน เออแล้วก็มีตัว mythic กากๆหนึ่งตัว มา เรายังไม่ยอมแพ้ครับทุกคนเราไม่ยอมให้มันเข้าบ้านเราได้แน่นอนโอ้โห เอาอีกแล้วหยุดเวลาแล้วก็อันนี้อีกแล้วโอ้โหทุกคน หยุดเวลาลงไปอือ ไม่น่ารอดแล้วว่ะ ตัวนี้เข้าบ้านเราแน่นอนนะครับทุกคนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยแต่ว่าถ้าหยุดได้อีกสักครั้งหนึ่งก็ยังดีหกสองได้ไหม เดี๋ยวก่อน ปึ๊บจังหวะโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนไม่ทันฮะได้แค่หกสิบเอ็ดนะครับทุกคนก็ถือว่ามาได้ไกลอยู่นะแล้วก็คือตัวละครมันเยอะไงการที่เราจะย้ายจุดยุทธศาสตร์มาจริงๆอย่างที่เราคิดไว้อะมันไม่ทันนะฮะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะถือว่ามาได้ไกลอยู่ไม่แย่เท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมโจโจ้ของเรานะครับก็ไปได้ทั้งหมดหกสิบเอ็ด wave กันเลยนะครับก็ถือว่าไปได้ไกลอยู่นะเพราะว่าตัวละครของทีมนี้เนี่ยแม่งก็มีแต่ legend นะครับแล้วก็ mythic เป็น mythic ที่แบบไม่ได้เรื่องเลยนะครับทุกคนแล้วก็ไปได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนเลยนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ไม่มีเพชรนะอยากจะฝาก AFK ก็ทักเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Bew Pakorn นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ละครับทุกคนวันนี้ก็ไปก่อนละครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันเย้